วันนี้เรามาเรียนในเรื่องการตั้งดวงและทายดวง โชครู้พวกพี่ใจร้อนกัน พอเห็นปุ๊บปุ๊บปุ๊บอยากจะทายเพราะการทายดวงมันทำให้เรา จำความหมายดาวและภพได้ละเอียดยิ่งขึ้นด้วยนะ แต่คราวนี้ปัญหาคือพวกพี่จะต้องจำภพให้ได้ พี่มาใหม่ชื่ออะไรจ๊ะ
เกตค่ะ
พี่เกดโอเค โจทย์เดิม รหัสดวง245เขียน พิชิตห้ามลอก ต้องเดินเอาเอง ลองเดินลองเขียนดวงขึ้นมาให้ได้ก่อนต้องฝึกให้คล่อง ต้องไปฝึกให้มันคล่องให้ได้เพราะ พื้นฐานมันต้องตั้งดวงให้ได้ก่อนแล้วเมื่อตั้งดวงเสร็จคราวนี้เราต้องรู้ตำแหน่ง ของมันให้ได้ก่อนว่าตำแหน่งเนี้ยไอ้2อยู่ในฐานที่1เนี่ยตัวแรกพบอะไร พบอะไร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  อันนี้สำคัญ เพราะจำได้ไหมใครแล้วที่ขึ้นเป็นตารางให้ อันนั้นตารางไม่ได้ใส่ดาวแต่เวลาดูดวงจริงต้องเอาตารางออกแล้วต้องเขียนแต่ดวง เน็ตเน็ตอย่างนี้ ดังนั้นพี่จะต้อง ตั้งดวงให้ได้ และจำตำแหน่งภพให้ได้ด้วย เพราะเวลาเราจะทายดวงได้นะครับเราจะต้องอ่านค่าพวกนี้ จริงๆแล้วมันคืออะไรรู้ไหมมันคือแผนที่แค่นั้นเอง มันเหมือนแผนที่ชีวิตอะ เราเรียกว่าแผนที่รหัสกรรม นึกออกใช่ไหมเอ่ยมันเป็นแผนที่ของรหัสกรรมไม่ใช่พันธุกรรมนะ รหัสของกรรม มันเป็นแผนที่ที่ใช้อ่านในเรื่องเส้นทาง ของกรรมที่จะเข้ามาส่งผล กับชีวิตของคนทุกคนไม่ว่าจะเป็นปีจร เดือนจรวันจรหรือแม้แต่กระทั่งเวลายามที่ผันผ่าน ไอ้ตรงเนี้ยมันสำคัญมากๆ โชคจะสอนวิธีการจรเต็มรูปแบบในสไตล์โชคนะโชคจะไม่สอนจรเหมือนคนอื่นนะ คำว่าเต็มรูปแบบใช้คำใหม่แก้ใหม่ โชคจะสอนจรกึ่งเต็มรูปแบบ เพราะรู้ไหมครับถ้าเต็มรูปแบบจริงโชคจะต้องสอนวางลัคนา เอาให้เก่งก่อนไหมแล้วค่อยมาสอนในเรื่องการวางลัคนาเพื่อหาจุดกำเนิดดวงอย่างเที่ยงแท้แต่ตอนนี้เอาจรเป็นปกติก่อน กึ่งรูปแบบนะสุดท้ายจรเดือนจรวันจะไม่ซ้ำกับใครเลย พี่ลองดู จำไว้นะครับตัวแรก เวลานับอายุนะเราสอนจรปีก่อนนะครับ1ปีจะต้องอยู่ที่อัตตะ ภพนี้คืออัตตะใช่ไหม1ปีคืออัตตะ2ปีจะ พูดง่ายๆอัตตะเป็นที่ตั้งของ1ปี นับไปเรื่อยๆ1ปี2ปี3ปี4ปี5ปี6ปี7ปี แล้วถึง7ปุ๊บ ให้ย้อนกลับมาใหม่ เป็น8 9 10 11 12 13 14ใช่ไหมเอ่ย14แล้วสิ้นสุดฐานที่2ก็ย้อนกลับมาขึ้นต้น ฐานที่3ใหม่15 16 17 18 19 20 21จงจำเอาไว้เสมอว่าตัวสุดท้ายตรงนี้นะครับสิ้นสุดที่อายุ21ปี เมื่อ21ปีนับยังไงต่อ ให้วนกลับมาที่เริ่มต้นนับ1ใหม่ วนกลับมาณตำแหน่งที่เริ่มต้นนับ1แต่ค่าต้องพ่วง21มาด้วยกลายเป็นตรงนี้เป็น
22
22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42ณตำแหน่งนี้ก็จะเป็น42นับไปอีกรอบหนึ่งก็กลายเป็น43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63พี่ครับพี่เห็นไหมหนึ่งรอบในการนับอายุจะได้แค่21ปี3ฐานฐานละ7ภพนับวนไปวนมาก็จะได้21ปีใช่ไหม แสดงว่าสิ่งที่พี่จะต้องช่วยจำตัวเองคืออะไรรู้ไหม บางครั้งถ้าเขาบอกว่าเขาอายุ45พี่จะนับ1อย่างเงี้ยแล้ววนกลับไป45ไม่ได้ พี่ต้องจำตัวพวกเนี้ยไว้
42
21 42หมายความว่าตรงเนี้ยถ้านับมา1รอบแล้วถึงสิ้นสุดตรงนี้จะ21ปี นับอีก1รอบก็กลายเป็น42อีก1รอบก็กลายเป็น63มันช่วยอะไรรู้ไหมพี่ไม่ต้องมาเสียเวลานับตั้งแต่1เริ่มต้น นี่คือเทคนิคให้มันนับปีจรได้ไวขึ้น จริงๆนะครับมันไม่ได้มองแค่ตรงนี้อย่างเดียวนะพี่จะต้องนับอย่างนี้ให้ได้เช่น ให้รู้ให้ได้ว่า ตรงเนี้ยมันเป็นเท่าไหร่7ปี14 21ใช่ไหมครับ
8 3
28 35 42 49 56 63 70 77 8 84 พี่จ๋า ตัวนี้เป็นตัวช่วยจำนะมันเป็นเทคนิคในการนับอายุที่ดีเช่นตรงนี้ยังไง ถ้ามาตกตรงตัวสุดท้ายนี้นะครับเป็น7ปี28ปี49ปี70ปีเพราะอะไรไหมครับตรงนี้นะถ้าเป็น7ปีนะครับบวกไป21ปีมาถึงตรงนี้ใหม่อีกรอบหนึ่ง ก็จะเป็น28 49 70ถ้าเราจับปัตตานี ใช่ไหมครับจะกลายเป็น14 35 56 77แต่ถ้าเราจับที่ตัวสุดท้ายทาสีหรือทาสาตรงนี้จะกลายเป็น21ปี42 63 84ปี นี่เป็นเทคนิคในการช่วยจำนับอายุจรให้ไวขึ้น พิชิตอายุเท่าไหร่เอ่ย
41
41ก็อยู่ตรงนี้เลย แต่เอาใหม่การนับอายุจรที่ดีเราต้องนับอายุจรที่ย่าง ต่อไปนี้นะครับอายุจรที่ย่างหมายความว่าอะไรรู้ไหม เรา อายุเต็มเท่าไหร่ ก่อนจะมาถึงอายุจรดีกว่า ในการฝึกทาย เรามาฝึกคิดคำนวณอายุชำระ อายุชำระมันจะเป็นหลักในการคิดได้ว่าณปัจจุบันนี้เราเกิดมากี่ปีกี่เดือนและกี่วัน ยกตัวอย่างตามนี้เลยก็ได้ พี่ครับเวลาหาอายุชำระนะครับเราต้องคำนวณยังไงให้เอาพศเกิดของเขาตั้งก่อนอะอย่างสมมติรหัสดวงนี้พศเกิด2520เกิดเดือนกุมภาเดือนกุมภาเป็นเดือนที่2ใช่ไหมเอ่ย วันที่21ให้เอาตั้ง เวลาหาอายุชำระนะ ให้เอาพศเดือนวัน นึกออกใช่ไหมครับตั้งขึ้นมา แต่ตั้งเหนือไปอีกวันนี้ปีนี้พศอะไร2556ใช่ไหม เดือนนี้เดือน5ไหม
เดือนห้าเดือนหก
เดือน6
ครับหกแล้วครับ
เดือนเอาเดือนไทยเอ้ยเดือนสากลนะครับ
ก็ต้องเดือนห้า
ห้า
เดือนสากลมกรากุมภา
อ๋อเดือนห้า
เดือน5วันที่เท่าไหร่เอ่ยวันนี้
30
สาม
วันที่30พี่จ๋าฟังไว้ก่อนนะให้อันเนี้ยเราเรียกว่าเอาตามปฏิทินไปลบปฏิทิน ไม่ใช่เป็นการตั้งดวง ปฏิทินลบปฏิทิน พี่ลองคิดดูเด็กคนหนึ่งเกิด2520เดือนกุมภาพันธ์วันที่21แต่อยากรู้ว่าอายุวันนี้วันที่เท่าไหร่แต่วันนี้วันที่พศ56เดือน5วันที่30เวลาลบพี่ลองดู30ลบ21เหลือ เหลือ9ไหม5ลบด้วย2เหลือ3 5 6อ่ะ2 5ตัดไปเลยก็เหลือ56ลบด้วย20ก็เหลือ36เห็นไหม ดังนั้นเราจะได้อายุจรของเขาที่อายุ36ปีเต็มกับ3เดือน9วัน แสดงว่าอายุย่างต้องนับที่37อายุย่างก็คือพี่มันไม่ได้36เป๊ะนึกออกใช่ไหมครับมันเกิน36เต็มมาแล้วมันกำลังก้าวเข้าสู่
37
37แสดงว่าการทายดวงต้องทาย
อายุ 37
ช่วงอายุย่าง37ปัญหา มันซ่อนอยู่ที่พวกพี่ยังไม่ได้ถามและยังไม่รู้อ่ะเดี๋ยวโชคคำนวณให้ดู โจทย์เดิมแต่เปลี่ยนวันที่กันนิดหนึ่ง สมมุตินะสมมุติ2520เดือน2วันที่21เหมือนเดิมแต่วันนี้ สมมุติว่าวันนี้นะครับ
เดือนมกรา
เป็นเดือนมกราวันที่5เดือนมกราวันที่5คราวนี้ลบไม่ได้แล้วเห็นไหม เวลาหลักการนี้พี่ลองดูนะ5ลบ21จำนวนติดลบใช่ไหมลบไม่ได้แสดงว่าตรงนี้มันแถววันใช่ไหมวันมันจะบอกว่าเฮ้ยไอเดือน ฉันขอยืมมา1เดือนได้ไหม ฉันขอยืมมา1เดือนได้ไหมเพราะฉันมีแค่5แต่พวกมันมีตั้ง21ฉันสู้มันไม่ได้ ฉันขอยืมพวกแกมา1เดือนได้ไหมหนึ่งเดือนแถวเดือนตรงเนี้ยยืมไป1เดือนใช่ไหม1เดือนมีค่าเท่ากับ30วันคิดอย่างนี้ไปก่อน แสดงว่าให้ยืมไป30วัน30วันบวก5เป็นเท่าไหร่35 35ลบ21เหลือเท่าไหร่35 35นึกออกไหมครับตอนแรกเหลือ5ไปขอยืมเดือนมา1เดือนตีเดือนให้เป็นวันก็คือ30วันเอา30วันมาบวกก็กลายเป็น35วันลบด้วย21เหลือ14วันคราวนี้ ไอ้วันตรงนี้ถูกยืมไปก็เหลือมีค่าเท่ากับ0ใช่ไหมครับแต่เดือนที่จะมาลบนี่มันต้องลบด้วย2ลบไม่ได้ติดลบใช่ไหมมันก็บอกเฮ้ยไอ้ปีขอยืมมา1ปีได้ไหมคือ12เดือน นึกออกใช่ไหมครับยืมมา12เดือนแต่ตัวเองเป็น0แล้วนะเพราะมี1ให้เขายืมไปแล้วใช่ไหมล่ะก็กลายเป็น12ลบ2เหลือ10 ไอปี56ตรงนี้มันถูกยืมไป1ปีก็ต้องเหลือเป็นปี55เอา20ไปลบ55ก็เหลือ ขอโทษ35ปี คราวนี้ เกิดวันที่21กุมภาเดือน20อยากรู้ดวงหรืออายุจรณขนาดวันที่5เดือนมกรา56จึงได้อายุที่35ปี10เดือน กับ14วัน แสดงว่าต้องทายดวงที่อายุ36เมื่อผ่านเดือนกุมภาวันที่21ไปแล้วค่อยทายที่37อันเนี้ยวิธีการหาอายุชำระ ว่าเกิดมาแล้วกี่ปีกี่เดือนและกี่วัน ไม่ยากนะครับ